ทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพ
ปลูกมันครับวันนี้ปลูกมัน
มันร้อยไร่ครับ
ไม่ ไม่เยอะหรอกครับ ร้อยไร่ขึ้น ไม่เยอะครับนะ
รถไถสี่คัน
ประมาณร้อยคน อันนี้ครับ ปลูกมันครับวันนี้
ตายเอาตายเอาด้านหน้า ไม่ถอยกลับ
มวนกรุบได้มวนกรุบ ทำงานครับทำงาน นี่ครับกำลังมาปลูกมันครับปลูกมัน เอาบุญครับเอาบุญเอาบุญ เอาบุญครับเอาบุญ เต็มเลย
เอ๊ะ ยัง
เนี่ยตะเกียบตะเกียบมา
มาดูผลงานดูผลงาน
เอาบุญเอาบุญ โอ้ ยายยายยายเกาหลียายเกาหลีเนี่ยยายเกาหลี ปลูกหมดแล้วครับเนี่ย ปลูกนี่แหละ นี่ครับยอดมันแล้วเนี่ย มันครับปลูกมัน ปลูกมันนะครับมาแล้วครับ ไปครับจัดไป